สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ หกสิบสี่ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้จะมีบ้านใครบ้าง ตามไปดูกันเลย มาเลยค่ะ หลังแรกนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย My House หรอคะ บ้านใครเอ่ย บ้านรูปตัวทีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าอันนี้จะเป็นของใคร น้องเฟรมค่ะ บ้านสีขาวนะคะ สร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก๊อปใครเลยค่ะพี่ปา โอเค เข้าไปดูกันข้างในนี่จ๊ะ เข้าไปดูนิดนึง มีอะไรหรือเปล่า นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปเลย อ้าว จริงๆ พี่ปอคิดว่ามีครัวข้างล่างนะ ไม่มีนะ อ่า แล้วมีอะไร มีห้องนอนกับเตียงเด็ก อืม แต่จริงๆบ้านหลังเนี้ย ถ้าเกิดว่าใส่เฟอร์นิเจอร์หน่อยนะ คือน่ารักมากนะ ดูดิ เห็นไหมตรงเนี้ยเป็นครัว แล้วก็มีที่กินข้าวนะ จะน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เฮ้ย เก่งนะ ถ้าทำได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่ง อ่ะ เราไปหลังที่สองจะบอกว่าหลังนี้ทำเลดีมากอ่ะ เออ พี่ปอยังไม่เคยมาสร้างตรงนี้เลยอ่ะ อืม อ่า โมเน็ตนะคะ ซากุระสคูลนะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่ามันเป็นยังไง คือบ้านจะออกแนวขาวๆดำๆนะ และทำเลดีมากอะทุกคน พอน้องเอามาทำแล้วคือแบบว่าจัดเรียงเป็นระเบียบคือแบบดีมาก ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมนะ และนี่ก็เป็น อ่า บ้านที่เขามีให้อยู่แล้ว แล้วก็เอาแค่เอามาวาง อันนี้คือบ้านของน้องเขาที่เขาสร้างขึ้นมา เฮ้ย คือดีมากอะทุกคน ทำเลดีมาก ใครยังไม่เคยสร้างตรงนี้มาลองเลยจ้ะ อืม สวยอะ ดูเด็เห็นปะ ไม่มีประตูแต่ว่ามันก็น่ารักนะ ตรงนี้เป็นอะไรห้องน้ำ เก๋ๆ อันนี้ อันนี้ที่นั่งใช่ไหม เออ สวยอะทุกคน คือแบบว่าเป็นบ้านเล็กๆ แต่ว่าน่ารักมากอะเห็นไหม มีคงมีครัว จัดดีนะเนี่ย ความคิดดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องนอน สวยมากค่ะ จริงๆ แล้วก็อยากมีบ้านขนาดนี้เนาะ น่ารักอะเล็กๆ ดูเดี๋ยวเห็นปะ สวยงามตระการตาจ้ะทุกคน ห้องนอน และข้างนอกก็จะเป็นห้องประมาณ เออ ห้องเด็กหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ปอขอเข้าไปดูนิดนึง ตะกี้ลืม อันนี้จะเป็นห้องลูกใช่ไหม เฮ้ย น่ารักอะ ชอบชอบ เห็นแบบว่าแม่ลูก พ่อแม่นอนห้องนู้นใช่ปะ แล้วลูกนอนห้องนี้ เอ้ย ก็เก๋นะ ชอบมากค่ะ ความคิดดีมากเลย ใครจะลองเอามุมนี้ไปสร้างดูก็ได้นะ เออ เปลี่ยนจาก เอ่อ ตรงข้างๆ เอ่อ โรงเรียนอนุบาลมาตรงนี้ก็ดีนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไป อันนี้เป็นต่อเติมนะจ๊ะ เป็นบ้านยอดนิยมนะจ๊ะ บ้านต่อเติม ใครจะมาต่อเติมก็ได้นะจ๊ะ น้องเน็ตค่ะ นี่ น้องก็ต่อเติมแบบจัดเต็มเลยนะจ๊ะ โห ดูสิ สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวนดอกไม้พี่ปอยังไม่เคยทำสูงแบบนี้ประมาณแบบว่าเฮ้ยเข้าไปยืนแล้วมันก็น่ารักดีนะ ถ่ายรูปแบ๊วๆเลยอะทุกคน เออสวย <laughs> ทะลุทะลุอะไรตะเกียผ้าเช็ดเท้าจ้า ต้องเขียนภาษาไทยด้วย อุ้ยเก่ง อืม อายุแปดขวบทำได้อย่างนี้ก็ดีแล้วนะ เพราะว่าน้องอะยังเด็กอยู่เลยอะแล้วแบบเก่งด้วย โอ้โห ดูดิ แค่จัดมุมนี้พี่ปอก็เล่นไปครึ่งวันแล้วอะทุกคน เออ คือเก่งนะ สุดยอด โอ้โห ของเต็มตู้เย็นเลยอะนี่ ใครที่ลองเริ่มทำแรกๆนะ ก็ลองหัดวางตรงนู้นตรงนี้ลองกดดูนะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ลองกดดูว่าเฮ้ยอะไรมันเป็นยังไงอะแล้วเราจะเก่งขึ้นนะคะ สักวันหนึ่งและจะได้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะเกมเนี้ย อืม ใช่ เห็นไหม สุดยอดเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปหลังต่อไปกันเลยค่ะ หลังนี้เป็นบ้านสีชมพูน่ารักมากเลยนะนี่ หลังใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหลังนี้ของใครเอ่ย หลังนี้จะเป็นของน้องบุญญพรนะคะ เอฟ ซี พี่ปอค่ะ เข้าไปดูเลย นี่เป็นบ้านอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ต้องบินมา บินบินบินเลยนะคะ นี่โห สีม่วง เป็นบ้านออกแนวแบบว่ากระจกทั้งหลังเลยนะ ก็ชอบนะแนวเนี้ย มันโล่งแล้วก็โปร่งสบายมาก ดูสิ โอ้โห ตู้ยงตู้เย็นเพียบ คือมันสะอาดตาดีนะ นี่โอ้โห ตรงนี้ขยายให้มันใหญ่ก็เป็นโต๊ะแบบนี้ได้แล้วเหรอ โอ้โห ความคิดดีมากเลยค่ะ นี่โต๊ะเก๋ๆนะทุกคน ก๊อปด่วน <laughs> ก๊อปด่วนโต๊ะตัวเนี้ย เฮ้ย มันเข้าท่ามากเลยอะ น้องแต่งเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ห้องนี้ขาดอีกนิดหน่อยก็จะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองซิน้องแต่งอะไร เห็นไหม ลองสร้างไปเรื่อยๆนะคะ นี่ สร้างดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป อะไรน่ะ นี่เป็นห้องอะไรเอ่ย อ๋อ โซนแบบว่าทำงงทำงาน นี่ มีดอกซากุระด้วย โอ้โห ทำไปแบบหอมชิลกันไปเลยค่ะ อันนี้บ้านต้นไม้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมเอ้ยน่ารักนะ เก่งมากเลยค่ะ นี่ มองไปตรงไหนก็เห็นมุมเห็นอะไรหมดเลย เอ้ย สวยสวยชอบค่ะ แปลกมากเลยวันนี้มีบ้านออกแนวโทนอ๋อม่วงม่วงชมพูเยอะมากเลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ร้านขนมน้องบอกว่าเป็นร้านขนมค่ะพี่ปอ นี่ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าของใครสำราญอืมอืมพี่ปอไม่อ่านดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าน้องสร้างอะไรบ้าง ก็จะเป็นร้านขนมนะน้องบอกไว้ เออ นี่ เห็นไหม ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ มีกา น้ำร้อน เออ ไมโครเวฟ นี่เห็นปะ วางขนม เดี๋ยวจะขอเข้าไปดูดินี่อะไร ไอ้ไอ้ขวดนั้นมันขวดอะไร เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึง เช็คก่อนเช็คก่อน มันแปลกๆดี อ๋อ ขวดน้ำชาเขียว เออ คิดว่ากระปุกยาเนาะ เหมือนกระปุกยาเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งกินใช่ไหม โอเค น่ารักมากค่ะ พยายามต่อไปนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ต่อจากหลังนั้นก็เป็นหลังนี้เลย โอ้โห ใจตรงกันมาก เพราะว่ามาสนามเด็กเล่นเหมือนกัน และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ทำร้านขนมเหมือนกันด้วยทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย อ่า หนูชื่อเอิญนะคะพี่ปอ ร้านขนมเค้กสีม่วงค่ะ สร้างเองนะคะ คือจะบอกว่าน่ารักมาก เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะนี่ แบบว่าเฮ้ยเด็กวิ่งเล่นแล้วเหนื่อยมากิน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมขม <laughs> ขนมขม ขนมเค้ก เออ ขนมขมมันมีที่ไหนล่ะ เออ นี่ น่ารักแบ๊วๆกันไปเลย อุ๊ย น่ารัก น่ารัก ไอ้ขนมอันเนี้ยน่ารักเนาะ ชั้นที่สองอ่ะ มันคือขนมอะไรอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คืออยากลองกินมากเลย มันน่าจะละมุนละไมไหม หึ ใครรู้จักบ้างขนมอะไรอ่ะ คือแบบว่าเออ มีขายหรือเปล่าประเทศเราไม่แน่ใจนะ เออ น่ากินดี นี่น้องเขาแต่งดีนะ เป็นร้านแบบว่าข้างล่างก็เป็นอีกแบบนึงแล้วข้างบนก็แบบชมวิว โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวกับแฟนนะหืม หวานแหววกันเลยทีเดียว น่ารักน่ารักไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไป อันนี้เป็น เอ่อ ไม่ใช่หลังนะ น้องบอกว่าเป็นร้านอาหารค่ะพี่ปอ ร้านอาหารติดทะเลเลยนะคะ หนูชื่อออกัสค่ะ นี่น้องออกัสนะคะ พิมพ์ชื่อบอกมาด้วยอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างงี้นะ นี่เห็นไหม นี่ ตอนแรกอะพี่ปอดูแล้วแบบ เฮ้ย ก็เหมือนเอาของมาวางอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เดี๋ยวพี่ปอให้ดูอะไรแล้วมันจะดูน่ารักขึ้นนะ อืม หนูขอให้พี่ปอมาเที่ยวที่นี่นะคะ โอเคมาแล้วนะจ๊ะ นี่ ก็จะมีขนมอยู่ตรงโซนนู้นนะ มีปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่ปอจะกลับแล้วด้วย แล้วก็เห็นป้าย เออเออมีป้ายอะไร แล้วก็ลองไปส่องเผื่อน้องเขียนอะไรไว้ก็เลยเข้าไปดู อะไรเนี่ย ทางไปร้านอาหารทะเล อ่า แล้วตรงนี้อีกป้ายหนึ่ง อ่า น้องเขียนว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดโต๊ะ น้องเขียนว่า อย่าลืมกดเพิ่มเวลาเป็นสิบแปดด้วยนะคะ พี่ปอก็งงว่าปลดเปิดเวลาสิบแปดทำอะไร อ๋อ จะมีคนมาปิ้งย่าง อืม มันจะทำให้เหมือนแบบเป็นร้านมากขึ้น เอ้ย น่ารัก ไอเดียดีนะเนี่ย อืม เก๋มากเลยจ้า โอเค มา เรามาดูหลังต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะทุกคน นี่ บ้านออกแนวเขาเรียกว่าอะไรนะ สีเทาๆอ่ะ พี่ปอไปหลังนี้หน่อยนะคะ นันนิชาค่ะ หนูชื่อข้าวหอม โอเค ข้าวหอมมาก นี่ สร้างเก่งมากอะทุกคน ดูดิ ตกแต่งก็ดีมากด้วยอะ คือแบบลงตัวมากหลังนี้ อืม มันแบบสวยเลยแหละ เห็นปะ พอทำไปเรื่อยๆอะทุกคนมันจะสวยขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยอะ โห ดูห้องน้ำดิ เหมือนจริงเวอร์อะ เนี่ยห้องน้ำบ้านคนเขาเป็นแบบนี้เลยนะ คือแบบปูกระเบื้องไง อืม ดูดิ มีแท่งอิฐตรงนั้นด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะ บล็อกบล็อกอะ คล้ายๆตาแมวหรือเปล่า <laughs> เรียกไม่ถูกอีกแล้ว โอ้ย สมองพี่ปอ อืม น่ารัก ชอบอะ เนี่ย ตรงเนี้ย โอ้โห ทำดีมาก มากมายไก่กอง สร้าง เขาเรียกว่านะ โครงสร้างสวยมากอะทุกคน โครงสร้างสวยไม่พอนะ ตกแต่งดีอีก โอ้โห จบกันไปเลยจ้ะ ข้างนอกออกได้ไหมอะ ไม่ได้ลองทะลุไป มันออกไม่ได้เนาะ โอ้ย สร้างเก่งอะ นี่อะไร ลงจอดรถ โอ้โห โห รถรวยด้วยอะทุกคน รวยเฟอร์ รวยเฟอร์เลยค่ะทุกคน อืม มีรถสองคัน อึ๊บ <laughs> เกือบไม่รอด โอ้ย น่ารัก น่ารัก นี่อะไรอะ สระว่ายน้ำ ขนาดมินิ อุ๊ย สร้างสวยมากเลยอะ สวยจริงๆ ตบมือค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ อี พี ที่หกสิบห้านะคะ ไปแล้วจ้า